เงินเฟ้อพุ่งนะครับทรัมป์กดดันเฟด Altcoin Season ใกล้ระเบิดนะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ วันนี้เองแล้วเนี่ยทันทีที่ตัวเลขประกาศออกมานะตลาดการเงินทั่วโลกก็ดูเหมือนจะย่อตัวต่ำลงมานะเพราะนี่คือสัญญาณแรงนะว่าเงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกาไม่ได้หายไปไหนนะครับ ตัวเลข Core Inflation นะหรือว่า PCE Index นะครับแบบที่มีการตัดนะตัวอาหารและพลังงานนั้นเนี่ยขึ้นมาที่ระดับ 2.9% ในเดือนกรกฎาคมนะครับ ข้อมูลที่ประกาศออกมาในเดือนสิงหาคมนี้คือตัวเลขของเดือนกรกฎาคมนะซึ่งถือว่าสูงที่สุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่ทำให้หลายคนสะดุ้งคือตัวเลขนี้ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับ แต่การที่มันนิ่งดื้อนะอยู่ที่ประมาณ 2.9% นั้นเนี่ย ในเดือนกรกฎาคม 2.9% นั้นเนี่ยก็อยู่เหนือนะก็ถือว่ายังอยู่เหนือ 2% ที่เฟดตั้งเป้าหมาย มันสะท้อนว่าแรงกดดันเงินเฟ้อยังไม่จบนะและที่สำคัญสะท้อนว่ามาตรการภาษีของโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเริ่มทำงานจริงๆแล้วนะครับนักลงทุนหลายคนตอนนี้เนี่ยก็อาจจะมีคำถามนะว่าถ้าเงินเฟ้อยังร้อนแรงแบบนี้นั้นเนี่ยเฟดจะกล้าลดดอกเบี้ยจริงๆหรือเปล่านะครับก็รายงานนะจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเมื่อนะครับเมื่อเทียบรายเดือนตัวเลข PCE นั้นเนี่ยขยับขึ้นมานะอยู่ที่ 0.3% นะครับส่วนดัชนีรวมทุกหมวดนะอยู่ที่ 2.6% ต่อปีนะครับแม้จะตรงตามคาดที่ตลาดคาดไว้แต่สิ่งที่น่ากลัวคือโครงสร้างภายในนะครับราคาพลังงานนั้นเนี่ยลดลงนะถึงประมาณสัก 2.7% ต่อปีนะครับกลายเป็นตัวฉุดเงินเฟ้อไม่ให้สูงไปกว่านี้แต่ บริการหรือ service นั้นเนี่ยกลับพุ่งสูงขึ้น 3.6% ต่อปีนะครับ เทียบกับสินค้าหรือว่า goods ที่ขึ้นเพียง 0.5% เท่านั้น พูดง่ายๆคือค่าครองชีพด้านบริการนะเช่นค่าเช่าแรงงานค่าประกันยังกดดันกระเป๋าสตางค์คนอเมริกันอย่างหนักอยู่นะครับแม้ผู้บริโภคแสดงความอึดทนด้วยการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณสัก 0.5% และรายได้โตอีก 0.4% นะแต่นี่คือภาพที่เหมือนกับขึ้นรถขับรถขึ้นเขาแล้วต้องเหยียบ คันเร่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อไม่ให้รถไหลถอยหลังนะครับซึ่งไม่ใช่สัญญาณที่ดีต่อไม่ใช่สัญญาณที่ดีต่อระยะยาวเลยนะครับนักวิเคราะห์จาก Morgan Stanley นั้นเนี่ยถึงกับออกมาพูดว่าเกมนี้ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่เงินเฟ้อแล้วนะครับแต่ขึ้นอยู่กับตลาดแรงงานว่าจะอ่อนแอลงแค่ไหนนะครับถ้าตลาดแรงงานยังแย่เฟดก็อาจจะเลือกกัดฟันลดดอกเบี้ยนะเพื่อประคองเศรษฐกิจนะครับถึงแม้เงินเฟ้อจะยังเรียกว่าเหนียวแน่นอยู่นะครับแต่ถ้าตลาดแรงงานยังพอไปได้นะเงินเฟ้อ 2.9% อาจกลายเป็นข้ออ้างให้เฟดไม่ลดดอกเบี้ยตามที่คาดหวังเอาไว้ในการประชุม FOMC ที่เกิดขึ้นนะในช่วงเดือน กรกฎาคมก็เป็นได้นะครับวันที่ 17 เดือนกรกฎาคมนี้นะ และนี่คือจุดที่ทำให้นักลงทุนคริปโตก็ต้องคิดหนักนะเพราะการตัดสินใจของเฟดเพียงครั้งเดียวเนี่ยสามารถกำหนดทิศทางสภาพคล่องทั่วโลกได้เลยนะครับและนี่เองที่ทำให้หลายคนเชื่อว่าเราอาจกำลังยืนอยู่ทางแยกสำคัญของ Altcoin Season รอบใหม่ก็เป็นได้นะครับ ในส่วนของลาอูพอลนะ CEO Real Vision นะออกมาพูดชัดเจนนะว่าตลาดคริปโตกำลังเดินหน้าเข้าสู่รอบใหม่นะและนี่อาจเป็น Altcoin Season ที่แท้จริงนะครับ เรายังเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะไปสู่ Altcoin Season นะครับ และมองว่า Ethereum ตอนนี้เข้าสู่สิ่งนะที่เรียกว่า Full Port นะครับหลังสะสม พลังงานนะ มานานตั้งแต่ปี 2021 นะครับกราฟล่าสุด ก็กดดันแนวต้านอย่างต่อเนื่องนะและทุกครั้งที่ Ethereum พุ่งนำตลาดเอาคอยทั้งตลาดก็มักจะตามมานะครับโซน่าคือเราพอก็เรียกว่าโซน่าคือรายต่อไปนะที่จะออกจากห้องรอนะครับขณะที่ XRP กำลังเข้าสู่ช่วง Full Port เช่นกันนะครับแม้ราหูพอจะไม่ได้ขยายความนะแต่หลายคนเชื่อว่านี่คือสัญญาณของการเร่งพัฒนานะครับตัว Ecosystem ที่กำลังปลดล็อกนะครับ เขาย้ำนะว่า Total T Index นะก็คือมูลค่าตลาดของคริปโตนะที่ไม่รวมตัว Bitcoin และก็ Ethereum เนี่ยกำลังพร้อมทะยานนะคล้ายกับปี 2017 นะครับและแต่รอบนี้จะยาวนาน กว่าและอาจลากไปยาวไปจนถึงปี 2026 เลยก็เป็นได้นะครับ ส่วนตลาดเองนั้นเนี่ยหลังจากที่มีการประกาศนะตัว เงินเฟ้อออกมาเนี่ยก็มองว่าในช่วงเดือน การประชุมของเฟดในช่วงเดือน กันยายนนั้นเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ย 87.2% มองว่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับ เว็บข้อมูลในเว็บไซต์ Polymarket นั้นเนี่ย ก็มองว่าจะมี 81% นะมองว่าจะมีการลดดอกเบี้ยประมาณ 25 basis point นะครับ ก็ยังมองตรงนี้อยู่นะ ซึ่ง เฟดเองก็ยังโดนกดดันจากโดนัลด์ทรัมป์อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการปลดประธานเฟดนะชื่อลิซ่าคุกเหมือนกันนะผมคิดว่ายังไม่ได้เป็นทางการนะน่าจะ มีการฟ้องร้องและก็อุทธรณ์กันอยู่นะตอนนี้ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้ก็ มีผลนะกับ การตัดสินใจของค่อนข้างมีผลกับการตัดสินใจของเฟดเหมือนกันนะครับอย่าลืมว่าเจอโรมพาเวลเนี่ยก็โดนแต่งตั้งจากโดนัลด์ทรัมป์เช่นกันนะในช่วงที่เขารับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรกในช่วงปี 2020 ถึง 2024 นะครับ ในส่วนของตลาดคริปโตนะวันนี้เองนะเนี่ย Bitcoin ย่อตัวนะต่ำลงมานะประมาณสักเกือบ 3% นะครับก็เกือบจะลงมา test ที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวอื่นๆนะ S&P 500 นะเมื่อวานย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 0.43% นะครับเพิ่งจะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ด้วยนะสำหรับตัว S&P 500 ขึ้นมาแตะที่ประมาณ 1,500 นะครับ NASDAQ อยู่ที่ ประมาณสัก 23,500 นะครับ Ethereum เองก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือ 4,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH ได้อยู่นะย่อตัวต่ำลงมาที่เส้น trend line ตรงนี้เหมือนกันนะประมาณสัก 3% นะสำหรับตัว ETH ตัว Solana เองนะวันนี้ย่อตัวต่ำลงมานะประมาณสัก 2% นะครับก็เรียกว่าวิ่งนะอยู่ใน channel ตรงนี้อยู่นะสำหรับตัวโซเคยทำจุดเพิ่งจะทำจุดสูงสุดไปในช่วงต้นปี 2025 นี้นะครับประมาณสัก เกือบ 300 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซนะครับ XRP นะครับวันนี้อยู่ที่ 2.8 เหรียญนะครับ ยังอยู่ที่แนวรับตรงนี้อยู่นะสำหรับตัว XRP ADA เองประมาณสัก 83 เซนต์นะครับย่อนี้ย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 3% นะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้นะครับสำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกา ที่เพิ่งจะมีการประกาศออกมานะสำหรับตัวเงินเฟ้อนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปแนวนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะครับเราจะติดตาม bull run รอบนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ